ถอยมา ถอยมา
บ้านใหม่สู้ๆ 8-1 บ้านใหม่ ยิวไป ยิว เลี้ยงไป ยิว
ยิ้มครับ ยิ้ม ยิ้ม
ยิ้ม เลี้ยงไป ยิ้ม
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรลูก หลัง หลัง เป็นบุกเบาๆ ง่ายๆ
ง่ายๆ
ให้ไผ ให้ไผ เออ เว้ย ตรงคนเดียวเลย ตรงคนเดียวเลย แต่มันเล่นรถ มันอยากเล่น
ถ้าอยากเล่นเล่นเลย
ตรงคนเดียวเองนะ มีเมื่อกี้นะ
สกัดไว้ สกัดไว้ เลี้ยงไป นิกเลี้ยงไป ยิง นิก ยิง ยิง เยี่ยมมาก เก่งมากนิก 9-1 เก่งมาก 9-1 บ้านใหม่สู้ เก่งมาก 9-1
ถอยมา ถอยมา
เจ้าของหลาย เมื่อวานเงียบกริบก็ 9 ปีแล้ว
วันหล่น 11
ได้แค่ลูกละ 100
อ๋อ หมายถึงว่าแต้มมันเยอะแล้วก็เลยปล่อยให้นิกเล่นคนเดียว โอเค เข้าใจอยู่ เอาไป
พี่ พี่ บ่ต้องผ่อน
อุ้ย ไม่ได้ถ่ายไกลเลยอ่ะ
ย่ามกูบอกให้
ไกลสู้ไกล ไกลสู้ <laughs> นี่ครับ มือโกเหนียวของเรา ได้รับแค่ลูกเดียว เข้าแค่ลูกเดียว
ไป ไป หลุดหมดแล้วเลย
เหงาไหม <laughs> น่าจะเหงาอยู่นะ โอ้ ฝั่งนี้เหงานะครับ ฝั่งนี้แต้มเดียว ฝั่งบ้านใหม่ได้ 9 แต้ม อู้ ถ่าย <laughs> ไปละ มีแต่ไปละ ถ่ายแต้มก่อน สิไปละ ไปเป็นกรรมการวอลเลย์แล้วครับ มิกแวบๆ มาแป๊บเดียวนี่